พวงมาลัยด้วยพร้อมแล้วปัจจัยมันพร้อมที่จะเกิดให้อาการ
อุ้ย นี่รุ่นเดียวเราเลย
ชีวิตนักแข่งของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะวันนี้ มากับนี่ตาเชียร์
พี่ผมหนี
เปิดคลิปมาโดยนี่เลย
กลับก่อนได้ปะ
ฮะหนีกลับไม่ได้แล้วเราลงสมัครเรียบร้อยแล้วเชียร์
ผมหนีกลับก่อนได้ปะ ผมเห็นเขาเลี้ยวแบบเมื่อกี้ผมกลัว
เอ๊ ตาเชียร์อยู่ดีชวนผมมาแข่งรถเฉยเลยว่ะ ฮะ
แล้วไม่ใช่แข่งรถธรรมดาด้วยนะ
แม่งแข่งครั้งแรกเขาก็แบบว่า10 รอบ15 รอบไอ้ที่นี่ชวนกูแข่ง12 ชั่วโมงไงบ้าไอ้เหี้ย แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเริ่มต้นคือเอา12 ชั่วโมงเลยเหรอ
พี่เต็มทุกอันเลย
เหี้ยเอาว่ะ พิษเต็มไม่พอ ชงชุดก็ไม่มีนะหายืมมันชิบหาย
ชุด ตัวกูชุดใคร
ประเด็นคือตรวจผลเลือด อะไรนะ
เลือดกูกรุ๊ปใคร
กรุ๊ปโอมาตลอด30 กว่าปีไอ้เหี้ยตรวจปุ๊บกรุ๊ปบี
หมอบอกว่าไม่ใช่ค่ะกรุ๊ปบี
มาถึงทีละแล้วครับ ลงครับ หลอดไหมเนี่ย
แต่ละยกนะ ถ้าเราเข้าไม่ผิดอะเนาะเราก็จะสามารถทำให้รถมันจบการแข่งขันได้ แต่ถ้าถามว่ามันพังอ่ะทำได้ไหมก็ยังมีชุดซ่อมอยู่นะถ้าบอกก่อนเราก็มี
อ๋อ
spare เราไม่ได้มาแบบตัวแห้งๆก่อนเข้าควรจะต้องอะไรยังไงแค่เอาให้แค่รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะ
อ๋อแต่ว่าจุดอ่อนมันคือเกียร์สาม
step อ่ะ พอรถแข่งมันจะไม่มีแบบ งัดไม่มีแล้วมันก็แบบ นะ
อ๋อ
หลังจากที่ฟังบีฟแล้วเป็นไง ฟังบีฟ
กลับบ้าน
<laughs> ยืนกอดเสาเลยเหรอ
ขอออกจากเซิร์ฟก่อน มีโหมดไอ้ลูกี้บ้างโหลด easy
<laughs> อันนี้คือครูฝึกสอนเรา
โอ้ หล่อด้วยหล่อ
รูปหล่อเลยเอาซะแล้ว
ลูกครึ่งก็ต้องโตอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะเห็นรถเราวิ่งเร็ว
เมจิกยังใช่ป่ะ หาได้เหรอ เขาวิ่งเท่าไหร่อะ
เอาเวลาเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราซ้อมเชิงดูก่อนว่าเป็นไง
เสียวป่ะพี่
เสียวไหม
เกียร์สามนะอย่าพลาดเกียร์สามนะเขาบอก
เขาบอกเขาพลาด2 ทีก็พังนะ
แล้วไอเรามันก็
เราไม่พลาดหรอก
อ๋อ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไม่เคยขับรถยนต์แข่งมาก่อนเลยนะเนี่ยแม่งจะรอดหรือเปล่าวะวันนี้เรามาซ้อมวันแรกนะ โดยนี่ครับนี่ยาริสครับคันนี้เป็นรถแพ็คคีทเราแล้วก็วันจริงวันไหนนะ20ป่ะเชียร์ แข่งเราไปแข่งวันไหนนะ เราแข่งวันไหนนะ บุรีรัมย์อ่ะ19 20ที่บุรีรัมย์12 ชั่วโมงตายหาแน่นอนบอกเลย วันนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ มันเงียบจังวะ
ถุงมือมีปะ
เหงาสัตว์ไม่มี ลืมท่านี้ด้วยนะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เงียบสงัดเลยว่ะเพื่อนไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ หมวกกันน็อกมันดีจัดอ่ะ ไม่รู้อ่ะชุดเราผ่านก็พอแล้ว เราจะพร้อมลงเป็นคนแรกเพราะว่า เชียร์มันบอกว่าให้เราลงไปลองก่อน
ถ้าไม่ไหว
ถ้าไม่ไหวก็ไปขับวนทางด่วนเหมือนเดิมดีกว่าอันนี้น่าจะไม่เหมาะกับเรา
นะ ดาวคะนองบางนาสุขุมวิทอะไรแถวนี้หน่อยนะไปเลี้ยว
โค้งท่าเรือดีกว่า
<laughs>
ก็ยืนฟังบีทนะฮะ ระหว่าง รอขึ้นรถนะฮะกำลัง setting รถกันอยู่ครับผม ชุดพร้อมแล้วคนยังไม่พร้อมเลย
เวลาดีลงมันวิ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 เลย
ครับ
รอบละวิละวิวิประมาณ1 นาที 30เนาะดีแล้วโอเคได้เดี๋ยวรอบต่อไปก็เดี๋ยวลงค่อยๆปรับเพิ่มอีกหน่อย
ได้ครับครับ
อันนี้ถือว่าเป็น step ที่ดีเลยเพราะก็ลงมาแบบว่าถ้าเติมแล้วมันลงดี
ครับครับครับ
ดีเลยครับผม
เป็นยังไงโบ
อะไรนะ
เป็นยังไงวะสนุกวะ
สนุกดี
ถามจริง
ก็ไปเบาๆ เรื่อยๆก่อน ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ยังไม่ถอนตัวฮะ
ยัง เฮ้ยไปได้
ไม่ถอนตัวนะ
ไม่ถอนไม่ถอนไม่ถอน ผมไม่เอานะฮะโค้ช
ดีครับรอบแรกถือว่า สุดยอดเลยครับไม่ตาย
ไม่ตาย เพิ่งจับจุดได้3 รอบสุดท้ายอะ2-3 รอบสุดท้ายเริ่มเข้าใจแล้ว
แต่เวลาลงทีละวิทีละวิถือว่าดี
โอ้ยไม่ได้โค้ชที่แย่เลย โค้ชชี้ไว้เบรก
จริงเหรอ
แล้วก็ย่อตัวลง ลูกเป็ดเหรอ เอาแล้วครับ แล้วแข่งเอาดิแปะ รู้สึกยังไงแข่งรถครั้งแรก ตอนนี้ตื่นเต้นเหรอ โอ้โหรัวเป็นกองเพลงเลย เอาเว้ยธุรกิจเรา ฮาร์ดชัด
3 คนเลยแหละ
ครับนี่อันนี้เป็น
เอาน้องคนนี้ไปด้วยสองสามไปซ้อมกัน จะได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ หลังจากนี้เราก็จะไปซ้อมซิมเพื่อขับสนามช้าง เพราะว่ามัน high speed เยอะฮะ ขับยาก เฮ้ย เร็วเนี่ย
เรารู้ว่า มัน angle นี้มันแล้วลองเติมตอนโค้งมันก็แบบยังไม่ได้รู้สึกว่า แต่ก็พยายามไอ้นี่อยู่ไม่ให้มันสุด
จังหวะเหมือนเดิมซ้ำๆเหมือนเดิมที่มันแบบเป็นจังหวะที่มันตายตัวของมันที่มันเป๊ะที่สุดแล้วนั่นแหละยิ่งใกล้เป๊ะทำเป๊ะเท่าไหร่ก็ทำจะยิ่งเร็วเท่าเดิมเท่านั้น
Heel and toe. Today only my first time ever trying, but now I can do it.
You can do you can do it already. <laughs> I heard the sound. ก็วันนี้ ทั้งพี่เชียร์เนาะกับพี่ก้องวันนี้มาขับครั้งแรก
ผล
ก็เรียนรู้เร็วมากปรับตัวเร็วมากนะครับก็เวลาลงทุกรอบเลย สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือเขาปรับตัวกับรถได้เร็วซึ่งผมว่ามันเป็นทิศทางที่ดีแหละและหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงไปซ้อมซิมกันที่สนามช้างบนซิมเนาะมันผ่านบนซิมเพื่อสร้างความมั่นใจกับคุ้นเคยแล้วเดี๋ยวไปลองสนามจริงในวันแข่งก็คิดว่า น่าจะง่ายไม่น่าจะยากจนเกินไปสำหรับการเริ่มต้นที่มาในเริ่มต้นเส้นทางนี้ครับผม ก็เนี่ยครับก็ดีครับพัฒนาทุกรอบเลยเร็วขึ้นทุกรอบจริงๆที่เราจับทุกเวลาครับก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
ให้ผมไปคนเดียวเลยเหรอ <laughs>
ฮะ เร็วไปใช่ไหม ไม่เป็นไรนะรถไม่เป็นไรนะ แค่ลงตรงๆไปเฉยใช่ไหม
หมุน
หมุนนี่เหรอ
หมุนไหน
ไม่เป็นไรฮะ แต่ได้เวลา26เลยนะ ฝุ่นเต็มรถเลยคันนี้
ฉกฉกแล้ว
อ๋อฉก จะแกรถกลับเร็ว
ก็ซ้ายแล้วแก้กลับแล้วก็พอขวามันเริ่มชะลอมันลื่น <laughs> แล้วม้วนกลับมาก็ไปต่อ
อ๋อ มี footage ด้วยมี footage ด้วยเหรอ
<laughs> มี
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู
ไม่มันมีรอบนึงที่พี่ช้าไปอ่ะ
<laughs> เออรอบนั้นแหละรอบที่สองรอบที่สามอ่ะ
ผมขึ้นไปอยู่บนนู้นอ่ะไม่ทัน
แต่พี่กองขับเร็วขึ้นนะนาที26นะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อืม จับก่อนคันก่อนรอบหมุนนะ
อ่า
พี่จะจับให้นาที26
คือนี่ที่ผมอย่างสุดท้ายมันก็สรุปมาที่ผมบอกไงว่าถ้าเราเข้าใจฟิสิกส์มันอะ
ครับ
นั่นแหละคือเราจะรู้แล้วว่ามันโอกาสเกิดหรือมันไม่เกิดมันจะมา
อ่าฮะฮะ แล้วไปคนเดียวด้วย ไม่มีคนห้ามไง
ใช่
มันจะมันหน่อย
<laughs> ไปคนเดียวไม่มีคนห้าม
ไม่แต่ครั้งนี้เราก็จะรู้แล้วไงว่าอ๋อถ้าเราเล่นคันเร่งแบบนี้กับพวงมาลัยแบบนี้โอกาสที่เวลาเป็นโค้งยาวๆมันไม่ควรทำงั้นเราจะรู้ตัวเองอะเป็นประสบการณ์ทันทีเลย
ครับ ครับครับครับ
ไม่งั้นเรา
เข้าใจแล้วงานนี้ ฝุ่นเยอะเลย
แต่คือถ้าปิดกระจกไม่เป็นไรไงแต่นี่พอดีเปิดกระจกไงก็เลยเป็นอย่างนี้
เต็มคันเลย
ไหนพี่เอบอกว่ามาขับทางเรียบ ทำไมพี่ก๋องฝุ่นเต็มจุด
ชวนให้ไปแข่งแรลลี่ซะแล้วเนี่ย ว่าอุตส่าห์พักแล้วนะ
อ๋อนี่อะไรคือจะมาออดิชั่น2งานพร้อมกันเลย
<laughs>
คุณสมบัติจะเกินไปแล้วขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ขาวๆอยู่ดีดูกลายเป็นรถสีน้ำตาลเฉยเลย
ไม่เป็นไรครับดีครับก็ถือว่าผ่านวิกฤตมันมาได้ไม่มีอุบัติเหตุก็พอแล้ว
วันนี้ก็มาซ้อมซิมแล้วนะฮะ practice ก่อนลงสนามจริงคุมทีมโดยพี่ต้า นี่ฮะ <laughs> นี่ ดู ของจริงเชียร์ซัก
เนี่ยตื่นเต้นเยี่ยวจะแตกแล้ว
นะ ให้มันมั่นหน่อยดีวะ
เนี่ยคุณก็ชอบมาอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
คุณก็ชอบมาอย่างเงี้ย
คันเร่งคันเร่งพี่คันเร่งคันเร่งคันเร่งยัง
คุณชอบมาอย่างเงี้ย
กดคันเร่งคันเร่ง
มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมพี่
ยังไม่มีอะไรน่าห่วงไม่ได้เลยตอนนี้ห่วงเลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แต่อันนี้ก็คือมันก็เสมือนจำลองว่าขับจริง
ใช่ครับผมก็ 80%ครับ 80%
ๆได้ประมาณ 80%
ใช่ครับ
ที่เหลือก็ไปลอง feel รถหน้างานกันอีกทีหนึ่ง
10%รถจริงครับอีก 10%ดวง
<laughs>
ประมาณนั้นพี่
ผมว่าประมาณ 30% ดวงมากกว่า เพราะว่ารถที่แข่ง มันเยอะมากมันกี่คันนะพี่
ทั้งหมดตอนนี้ 75 คันครับ
75 คันวิ่งกันอุตลุดเลย <laughs> น้องคนนี้อายุ
พูดตลุดเลยครับ
16 ขวบ ไม่ใช่ 16 ปีนะ 16 ขวบ <laughs> นี่ดูลายครับ
Try not to stay on the apex.
ผู้ ฝึกสอนบีบ
If you want to go to the apex, just make your choice and then leave it.
เลยฮะ
Just don't hang on to that, okay?